นึกขึ้นได้ในหะดีษบทหนึ่งพี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันคอรยาฟีตอลาบิลอิลม์ใครก็ตามพี่น้องครับที่ออกจากบ้านเดินทางมาเพื่อแสวงหาความรู้ศาสนาตอนนี้พี่น้องยังเปลี่ยนเนี่ยท่าน อ๋อชานมาที่บ้านมาลงทะเบียนแต่เดี๋ยวไม่ความว่าต่อรือไปนี่กาฟังพอแล้วแต่ว่าพอมารู้ปั๊บพี่น้องห้าเขาว่าไม่ได้แล้วเนาะตอนนี้เปลี่ยนเนี่ยท่านพี่น้องครับเปลี่ยนว่าปลือท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันคอรยาฟีตอลาบิลอิลมีใครก็ตามที่เดินทางออกจากบ้านมาพี่น้องมาที่นี้โดยเนียดกอสดในใจพี่น้องนะโดยเจตนาว่าเพื่อศึกษาหาวิชาความรู้โดยเฉพาะ อ่าโดยเฉพาะได้พี่น้องชีวิตครอบครัวในรั้วอิสลาม นะเหมือนที่หนังสือที่พี่น้องจับตองอยู่เนี่ยถ้าพี่น้องเนี่ยเช่นนี้พี่น้องครับท่านรอซูลุลลอฮ์ประกาศเลยว่ากานาฟีซาบีลิลละฮัตตายารจีอาเอากามาก่อนบุคคลบุคคลนี้ที่ออกเดินทางมาพี่น้องครับเท่ากับเขาออกเดินทางมาในซาบีลิลละหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผลบุญเทียบเท่าเหมือนกับนักรบที่ออกไปสงครามเพื่อปกป้องอิสลามเสียชีวิตในชะฮีดฟีซาบีลิลละ แล้วช่วงนี้พี่น้องที่พี่พี่น้องมานั่งอยู่นี่มลากัตจะบันทึกเนาะนายก็นางก็คนนั้นคนโน้คนนี้ผลบุญเทียบเท่ากับพวกที่ไปออกรบสงครามฟีซาบีลิลละพี่น้องแต่ว่าเรานี้นั่งในห้องแอร์บายพี่น้องเนาะแต่โบนูนูไม่ให้ความว่ากลางโรนกลางแดดตรงโตโซกับศัตรูผลบุญดังกล่าวนี้พี่น้องฮัตตายารดีอาจนกระทั่งเราลบบาน นะนี่แสดงว่าผมมั่นใจเหลือเกินพี่น้องว่าเนาะ อ่าฮัตตายารดีอาลบบานกันนู้เลยพี่น้องเนาะจบรายการตอนเย็นนู้นแหละนะตอนเที่ยงนี้ไม่มีใครหลักนี่หรอกนะ <laughs> จนกระทั่งนู้นเลยพี่น้องให้เสร็จซ้ำเพราะนั้นเราภาคภูมิใจพี่น้องเนาะเอาวันนี้เราไม่ได้ตรงนู้นจริงแต่ในครั้งหนึ่งชีวิตของเราพี่น้องครับเราได้เนียดก่อสดเนาะเพื่อที่จะแสวงหาความรู้ในเรื่องศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการนิกะห์และการหย่าร้าง